สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาสวนน้อยจ้า นี่ตัวร้าย ปล่อยไว้ก่อน พริกก็งามขึ้นมาอยู่จ้าเพื่อนๆ นี่จ้า มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตหัวผักกาดสีแดงจ้าเพื่อนๆ ว่าเพิ่นใหญ่ไปฮอดไสแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้ใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะจ้านี่ หัวเพิ่นก็โผล่ หัวสีแดงเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ นี่จ้า โป่งใบขึ้นมาหลายอยู่ เริ่มแข็งแรงแล้ว ต้นนี่ก็เป็นหัวใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่ ใบเพิ่นใหญ่ๆ เพื่อนๆ เบิ่งนะ ใบเดียวนี่ โอ้ย ขนาด นี่จ้ะ งามอยู่เพื่อนๆ เบิ่งนะ เนาะ สวนน้อยนี่จะปลูกผักกัน ปลูกง่ายอยู่จ้า เพราะว่าเพิ่นได้แดด ถ้าเป็นบ้านหญ้านี่ เพิ่นจะบ่ค่อยได้แดดเท่าใดดอกจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า โอ้ หัวนั้นต้นใหญ่อยู่ อยู่ในนี่แหละจ้ะ อยู่ในมุ้ง สุรื้อมุ้งออกจะให้เพื่อนๆ เห็นชัดๆ จ้ะ ขอโทษเด้อถ้ามีเสียงรบกวน มีรถพยาบาลผ่านมา จ้ะเพื่อนๆ งามเนาะ ใบเพิ่น ถ้าบ่ปลูกถี่นี่จะเห็นชัดอยู่จ้ะ อันสุปลูกผักนี่ ผักที่ใช้เวลาประมาณหลายเดือนนี่ สุจะปลูกก่อนจ้ะ ปลูกก่อน จั่งสมมุติว่าเป็นผักกินหัว ที่เฮากิน กินหัวเพิ่น แล้วก็หัวผักกาดจั่งซี้เนาะ แล้วก็อันดอกผักกาดจั่งซี้ สุจะปลูก เอามาลงปลูกก่อนเลยจ้ะ เพราะว่าเฮารู้ว่ามันต้องใช้เวลาโดน สำหรับผักที่กินใบหรืออิหยังที่ปลูกแล้วงอกเร็วได้กินเร็วนี่ สุก็จะปลูกทีหลังจ้า นี่จ้ะ งามเนาะ โอ้ย แล้วเบิ่งต้นนี้นะ ต้นเดียว ต้นเดียวโป่งใบคักขนาด นี่จ้ะเพื่อนๆ เห็นหัวสำรอมแซมแลมแล้วเนาะ อูน คักขนาดนี่ ใบเพิ่นใหญ่คักอีหลีเพื่อนๆ เบิ่งนะ นี่จ้ะ ใบเพิ่น แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวผักกาดสีแดงเนาะจ้ะ นี่ ที่อยู่ตรงนี้ แล้วใกล้ๆ กันนี่สุก็ปลูกอันหัวผักกาดสีขาวนำจ้ะ นี่ หัวผักกาดสีขาว ก็เริ่มเห็นหัวนิดๆ หน่อยๆ แล้ว นี่จ้ะ ปลูกไว้ถี่ๆ กันนี่แหละ มันบ่มีที่ ที่นี่บ่ค่อยว่างเลยแหละ ปลูกโลดถ้าว่าง มันจะเป็นต้นดอกผักกาดจ้ะ ทันใดนี่ดอก นี่ เป็นลักษณะนี้อยู่ นี่หัวผักกาดสีขาว เดี๋ยวสุจะให้เบิ่งเด้อ หัวผักกาดสีขาว นี่ ถ้าเพิ่นโผล่มาจั่งซี้เพื่อนๆ เอาดินกลบเพิ่นให้เพิ่นก็ได้ เอาดินกลบลงไปนี่จ้ะ ต้นนี้หัวป่งลงไปข้างในอยู่ บีจูด สุกันที่ว่างสุก็เอามาปลูกโลดจ้ะ มีต้นเดียวแล้วอยู่จุดนี้ นี่จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า มาอัปเดตผักไอ้ต่างๆ ในสวนน้อยจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ